สวัสดีค่ะ I Me My Mine หาความสุขง่ายๆ สไตล์เราเอง วันนี้จะมารีวิวซีรีส์จีนเรื่องภารกิจลับภารกิจรัก เป็นแนว Action โรแมนติก มีทั้งหมด 40 ตอน ออกฉายในปี 2021 หาดูได้ที่ iQIYI และ WeTV นะคะ ดูจบแล้วรีวิวได้ เปิดเรื่องมาก็ยิงกันเลยจ้า ไม่พูดพร่ำทำเพลง สนุกตื่นเต้นเร้าใจกันเลยทีเดียว เรื่องนี้จอนนี่หวงเล่นบทบู๊แบบเต็มๆ แบบนี้เราชอบมากๆ เพราะส่วนตัวรู้สึกว่านางเล่นบทโรแมนติกไม่เก่ง แต่ถ้าเป็นบทอื่นสบายมาก และที่หาข้อมูลมาสำหรับเรื่องนี้ได้รับคำชมอย่างมากมายในประเทศจีนอีกด้วย และไม่รู้ว่าเป็น pattern ของซีรีส์หรือเปล่านะ ที่ถ้าพระเอกเป็นทหาร นางเอกมักจะเป็นหมอ และจะต้องมีเหตุก่อการร้ายหรือภัยพิบัติ ให้พระเอกและนางเอกต้องร่วมชะตากรรมเดียวกันอยู่เสมอ สำหรับเรื่องนี้เน้นหนักไปทางฝั่งทหารซึ่งทำได้ดีเลยทีเดียว เราประทับใจกับฉาก Action เวลาปฏิบัติภารกิจ หรือแม้แต่ช่วงฝึกของเราทหารหน่วยพิเศษมากๆ เพราะรู้สึกเท่ เร้าใจ ตื่นเต้น ทำได้สมจริง ขนาดเราเป็นคนดูยังรู้สึกลุ้นและเหนื่อยแทนเลย ชอบมากๆ ให้เต็ม100คะแนนไปเลยจ้า ใครที่หลงรักจอห์นนี่หวงรับรองว่าเรื่องนี้จะประทับใจมากๆ เพราะเห็นก็รู้แล้วว่านางเต็มที่กับเรื่องนี้จริงๆ สวมบทบาทนายทหารได้อย่างสมบูรณ์แบบ แถมยังโชว์พลัง โชว์ซิกแพค โชว์กล้ามยั่วๆ น้ำลายไปเลยจ้า ฟากฝั่งนางเอกก็น่ารักน่ามอง ขนาดเราเป็นผู้หญิงยังชอบมองนางเลย นางน่ารักดี เวลายิ้มทีโลกสดใสเหมือนในตัวละครที่นางรับบท เรื่องราวในโรงพยาบาล ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นฉากผ่าตัด แต่ก็มีเรื่องราวของเราคนไข้ให้เราได้น้ำตาซึมอยู่เรื่อยๆ ตลอดทั้งเรื่อง ในส่วนของความโรแมนติกนั้น เอาเป็นว่าต้องรุ้นกันอย่างหนักหน่วง เพราะเรารู้สึกว่ามันมีความโรแมนติกแบบเบาๆ ไม่ได้ร้อนแรงอะไรมาก อาจเป็นเพราะเนื้อเรื่องจะเน้นหนักไปในเรื่องราวของภารกิจเหล่าทหารมากกว่า อีกทั้งยังเล่าเรื่องของตัวละครแวดล้อมรอบๆตัวพระเอกกับนางเอก ที่แทบจะเรียกได้ว่าละเอียดมากๆ ควบคู่ไปพร้อมๆกับคู่ของพระเอกและนางเอกเลยทีเดียว แต่ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ สำหรับคนที่ชอบดูแต่คู่ของพระเอกกับนางเอก เพราะเอาจริงๆตัวละครแวดล้อมที่ผู้สร้างได้ใส่รายละเอียดลงไปนั้น จะช่วยในการเล่าเรื่องราวได้ดีเลย เพราะมันมีความเกี่ยวโยงกับคู่ของพระเอกและนางเอกนั่นเอง และบอกเลยว่าเรื่องนี้จบดีมีน้ำตาซึมอย่างแน่นอน เตรียมทิชชู่รอได้เลยจ้า เรื่องย่อเป็นเรื่องราวของเหลียงมู่เจ๋อ นายทหารหน่วยรบพิเศษฝีมือดีกับเซี่ยชู หมอทหารฉลาดสดใสและล่าเริง ทั้งคู่พบกันครั้งแรกก็มีเหตุให้ทะเลาะกัน แต่ก็ต้องมาอยู่บ้านหลังเดียวกัน เพราะแผนจับคู่ของแม่ๆ ความสดใสของเธอค่อยๆละลายกำแพงน้ำแข็งในใจของเขาได้อย่างไม่รู้ตัว และสำหรับเธอ เขาคือคนที่เธอรู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่อยู่ใกล้ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูเหมือนจะราบรื่น ถ้าไม่มีแฟนเก่าในอดีตของเธอเข้ามาพัวพันในชีวิตเธออีกครั้ง แต่การกลับมาของแฟนเก่าคนนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังอันดำมืดและน่ากลัว การกลับมาครั้งนี้ของเขามีจุดประสงค์แอบแฝง และนั่นนำมาซึ่งอันตรายสำหรับเขาและเธออย่างยิ่ง เขาและเธอจะร่วมมือกันแก้ไขปัญหา และผ่านพ้นอันตรายครั้งนี้ไปได้หรือไม่ พวกเขาต้องพบเจอกับอันตรายอะไรบ้าง เราต้องไปเอาใจช่วยนายทหารหนุ่มรูปหล่อ และคุณหมอทหารสาวแสนสดใสใน My Dear Guardian ภารกิจลับภารกิจรัก ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ